อาร์เน่อ สล็อต กุนซือลิเวอร์พูลพูดหลังเกมดาร์บี้แมตช์ที่ทีมเปิดบ้านเฉือนเอฟเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ โดยระบุว่าทุกคนรู้ดีว่าเจมส์ทาร์คอฟสกี้ควรโดนอะไรจากจังหวะเสียบหนักใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด ในจังหวะนั้นทาร์คอฟสกี้เข้าบอลก่อนก็จริงแต่ขาตามน้ำไปเสียบน่องแม็กอลิสเตอร์แบบเต็มๆ สุดท้ายกรรมการซามูเอลบารอดแจกแค่ใบเหลืองและ วี เอ อาร์ ก็ปล่อยผ่านไปทำให้แฟนบอลหลายคนไม่พอใจ สล็อตให้ความเห็นชัดเจนว่าผมไม่อยากพูดถึงจังหวะนี้หรอกหลายคนพูดไปหมดแล้วขนาดคนที่ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลยังเห็นตรงกันเลยว่ามันควรเป็นยังไงผมแปลกใจกับคำตัดสินไหมไม่เลย แม้ลิเวอร์พูลจะได้ประตูจากดิเอโกโชตาแต่ก็มีประเด็นเรื่องกฎล้ำหน้าที่ทำให้ประตูนี้เกิดขึ้นเพราะจังหวะก่อนหน้านั้นหลุยส์ดิอาซอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแต่ทาร์คอฟสกี้ดันไปตัดบอลก่อนทำให้ไม่ถือเป็นล้ำหน้า สล็อตพูดตรงๆว่าตามกฎแล้วมันไม่ล้ำหน้าแต่ถามว่าผมชอบกฎนี้ไหมไม่เลยผมเกลียดกฎนี้เข้าไส้ด้วยซ้ำแต่วันนี้มันเป็นใจกับเราก็ต้องยอมรับว่าทีมงานผู้ตัดสินทำหน้าที่ตามกฎได้ดีแฟนหงส์คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ทาร์คอฟสกี้ควรโดนแดงไหม แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ